นี่คือวินาทีแห่งความภาคภูมิใจ และนับเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตการเป็นนักร้อง ของนักร้องเพลงลูกกรุงชื่อดัง ดาวใจ ไพจิตร ที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานรางวัลแผ่นเสียงทองคำ จากพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากเพลงน้ำตาดารา ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐานโดย ดาวใจ ไพจิตร เล่าด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุขว่า ยังจำความรู้สึกตื่นเต้นในวันนั้นได้ไม่เคยลืม เพราะถือเป็นวันที่เป็นบุญที่สุดในชีวิต
ก็เป็นความฝันอันสูงสุดของ เรา อาชีพของเราอะนะคะ ถ้าหากเราได้ถึงจุดนี้มันถือว่ามัน มันไม่มีอะไรบรรยายได้แล้วอะนะคะ ก็เราเป็นนักร้องคนหนึ่งซึ่ง ซึ่งเริ่มต้นมาเนี่ยก็แบบยังไม่รู้ทิศทาง แล้ววันหนึ่ง เราก็เดินมาถึงตรงจุดนี้ปลื้มใจอะนะคะ เป็นบทเพลงที่ได้รับคือเพลงน้ำตาดารา แล้วช่วงนั้นก็ถือว่าโชคดีได้รับรางวัลทั้งสามีอดีตสามีที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ คือท่านปรีดีสุจริตกุล ท่านคนแต่งเพลงนี้ให้ และคนเรียบเรียงเสียงประสานคือคือคุณเสกสรรสอนอินศาสตร์ก็ได้รับรางวัลจากเพลงนี้ด้วย ก็เป็นความปลาบปลื้มใจเดินไป พอประกาศชื่อเดินไปนี่ถือว่าตัวแทบจะลอยเลยนะคะ มัน สุดจะพรรณนาเลยค่ะ เหมือนความฝันน่ะวันที่ ทราบ ข่าวว่าพระองค์ท่าน เสด็จสวรรคตนั้น รับไม่ได้เลยค่ะ เข่าอ่อนเลยค่ะ เพราะว่าพวกเราเหล่าศิลปินทุกคนเนี่ยมีความจงรักภักดีในพระองค์ท่านมากๆ เพราะว่าพระองค์ท่านก็คืออัครศิลปิน พระองค์ท่านทรงให้กำลังใจ พวกเราทุกคนเสมอมา ตลอดทั้งรัชกาลเลยก็ว่าได้นะคะ เราก็เป็นเพียงนักร้องคนหนึ่งที่ที่มีโอกาสได้รับรางวัล แต่ในในหมู่ของพวกเราชาวศิลปินแล้วเนี่ย ถือว่าเป็น เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรานะคะ ก็ ตั้งตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระองค์ท่าน ได้พัก พระวรกาย ท่าน เป็นบุคคลนะคะ บุคคลที่มีคนรักมากที่สุดอ่ะ ไม่มีใครที่ถูกรักได้มากเท่ากับพระองค์ท่าน ท่านสร้างประโยชน์ เหมือนกับทุกอนูของลมหายใจของพระองค์ท่าน ท่านจะ ไปเสด็จทุกหนทุกแห่ง ทุกหนทุกแห่งที่ที่ไปได้อะเราเห็นภาพย้อนหลังเนี่ย ทุกวันนี้ หลังหลังจากนี้มานั้นมาแล้วสิบกว่าวันเนี่ย ยิ่งอาลัยอาวรณ์พระองค์ท่านมากขึ้นทุกที เจ้านางนวล
โดยหลังจากนั้นดาวใจก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เป็นครั้งที่สอง เพื่อถวายเงินสมทบกฐินพระราชทาน และอีกครั้งเมื่อ หก ปีก่อน ดาวใจ ไพจิตรก็ได้เข้าเฝ้า พร้อมหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายได้จากการจัดคอนเสิร์ต ลำนำเพลงรักสวนสามพราน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โดยสิ่งหนึ่งที่ดาวใจ ไพจิตรได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อครั้งเข้ารับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานมาใช้จนถึงทุกวันนี้ก็คือในหลวงทรงรับสั่งเรื่องการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องซึ่งนักร้องคนดังก็ได้น้อมนำมาปฏิบัติจนถึงปัจจุบันและได้รับรางวัลด้านการใช้ภาษาไทยมาเป็นเครื่องการันตีจากหลายเวทีทั้งยังฝากไปถึงนักร้องรุ่นใหม่รวมถึงคนไทยทุกคนให้ช่วยกันอนุรักษ์สมบัติล้ำค่าของชาติต่อไป
ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พระองค์ท่านก็ทรงเป็นห่วง เรามีมรดกอันล้ำค่าก็คือภาษาไทยที่ไพเราะเพราะพริ้งกว่าอีกหลายๆชาตินะคะ แต่เรากลับจะไปเลียนแบบคนอื่นมากไป ซึ่งเราก็จะหลุดไปจากความเป็นตัวตน มรดกของเราก็จะสูญหายไปในที่สุด เพราะว่าอย่างรุ่นนี้ก็คงไม่ได้อยู่ใช้ภาษานี้อีกถึงถึงห้าสิบปีมันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว ยี่สิบก็อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝากไว้ว่า อย่าให้ภาษาไทยวิบัติค่ะ
ไม่เพียงแต่เรื่องของการใช้ภาษาเท่านั้นแต่ดาวใจ ไพจิตรยังอยากให้คนไทยเดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องจากพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีของพสกนิกรชาวไทยอย่างแท้จริง